ต้องบอกว่าคดีพลิกอีกรอบค่ะ เมื่อสาวจีนที่ขับโรลส์รอยซ์เตรียมส่งทนายเข้าพบตำรวจทางหลวง ยืนยันไม่ใช่ใจดีแต่พูดไทยไม่ได้ จ่อเรียกค่าเสียหายรถกระบะชนท้าย จากกรณีที่รถกระบะแต่งซิ่งชนท้ายรถหรูโรลส์รอยซ์ราคาคันละ 32 ล้าน โดยจุดเกิดเหตุบนถนนมอเตอร์เวย์ขาเข้าช่วงกิโลเมตรที่ 48 จนในโลกออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์สนั่นถึงค่าซ่อมรถดังกล่าว ซึ่งคาดว่าค่าซ่อมจะอยู่ที่ประมาณ 2,180,000 บาท ก่อนที่ต่อมาค่ะ มีรายงานว่าเจ้าของโรลส์รอยซ์คันดังกล่าว เป็นหญิงสาวชาวจีนวัย 21 ปี โดยหลังจากเกิดเหตุกระบะแต่งซิ่งชนท้ายเจ้าตัวได้เคลื่อนไหวแล้ว โดยการลงมาคุยกับคู่กรณี ซึ่งเป็นหนุ่มวัยรุ่นเจ้าของรถกระบะเพียงไม่นาน พร้อมระบุว่าไม่ติดใจเอาความ ยอมรับว่าตัวเองเบรกกระทันหัน ขอเพียงให้รถกระบะไปซ่อมรถของตัวเองเท่านั้น แต่ว่าล่าสุดค่ะมีรายงานว่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รักษาการผู้บังคับการตำรวจทางหลวงกล่าวว่า หลังจากที่ได้รับรายงานเรื่องดังกล่าว ได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นและได้แจ้งจากคนขับรถโรลส์รอยซ์ผ่านทางทนายความว่า ตามที่มีข่าวว่าคนขับรถโรลส์รอยซ์ไม่ติดใจเอาความนั้นไม่จริง แต่เป็นเพราะพูดไทยไม่ได้และมีธุระด่วน จึงออกจากที่เกิดเหตุไปก่อน โดยในวันที่ 16 สิงหาคมเจ้าของโรลส์รอยซ์จะส่งทนายความเดินทางไปที่สถานีตำรวจทางหลวงที่เกิดเหตุเพื่อแจ้งความไว้เป็นหลักฐานในฐานะผู้เสียหายจากอุบัติเหตุในครั้งนี้